เทศบาลตำบลป่าตาลเข้าร่วมโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขถนนสายบุญอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าตาลได้มอบหมายให้ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมราวเวียงบ้านป่าตาลนำโดยนางอักษรเจริญเลิศประธานชมรมศูนย์อนุรักษ์ราวเวียงบ้านป่าตาลและคณะเข้าร่วมกิจกรรมโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขซึ่งจัดขึ้นโดยนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีตามโครงการตักบาตรถนนสายบุญโดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วนายอำเภอเมืองลพบุรีนางชนิตาแสงพรบโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีสำนักงานสรรพากรพื้นที่ลพบุรีและประชาชนทั่วไป ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อนำไปสงเคราะห์ให้แก่ผู้ยากไร้ในจังหวัดลพบุรีโดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวเพื่อเป็นการสร้างความสุขสร้างความสมานฉันท์ให้ประชาชนในจังหวัดลพบุรีในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งกิจกรรมตักบาตรถนนสายบุญจังหวัดลพบุรีนี้จัดขึ้นทุกวันอังคารที่สามของเดือนเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญรู้จักการให้ทานณบริเวณถนนสายบุญหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว เอ เอ็น ดี ที วี Online บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์สนธยาศรีดีถ่ายภาพนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน